คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สจะเปิดบ้านต้อนรับเซียนิวนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตะหน้าแข่งกันที่สนามโมลินิวสเตเดียมบ้านของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สอันดับในตารางของทั้งสองทีมดูแล้วก็ห่างกันอยู่พอสมควร เจ้าบ้านวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนน แข่ง สาม ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สี่ ยิง สิบเอ็ด เสีย สิบห้า ผลต่างประตูได้เสียติดลบ สี่ ประตูและมีอยู่ สิบเอ็ด คะแนน เท่ากันกับฟูแล่มแต่ผลต่างประตูได้เสียมีบวกมากกว่า พวกเขาตามหลังนิวคาสเซิลอยู่ ห้า แต้ม และยังปลอดภัยในจุดที่เป็นอยู่พอสมควร เพราะห่างโซนตกชั้นอยู่ เจ็ด คะแนน ในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างเสียนิวนิวคาสเซิลยูไนเต็ดปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ หก ของตารางคะแนน แข่ง เก้า ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิง ยี่สิบสี่ เสีย เก้า ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบห้า และมี สิบหก คะแนน ครองสถิติยิงได้เยอะที่สุดอยู่ในตอนนี้ของพรีเมียร์ลีกตามหลังจากฝูงอันดับหนึ่งอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์สอยู่ เจ็ด คะแนน ยังพอลุ้นได้แบบห่างๆ เพราะหลุดจากวงโคจรโซนหัวตารางออกมาไม่ไกลเท่าไหร่นะฟอร์มของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สก็ไม่นิ่งไม่แน่นอนอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดบุกไปเอาชนะบอร์นมัธมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งถือว่าผลงานยังน่าประทับใจ แม้ฟอร์มจะไม่เด่นเด้งและดูดดวดได้ดั่งใจ แต่ก็ยังอยู่ในช่วงที่พอรับได้กับผลงานที่เริ่มเข้าที่เข้าทาง ในขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดผลงานกลับมาดีกลับมาน่าไว้ใจได้อีกครั้ง ล่าสุดเปิดบ้านอัดคริสตัลพาเลซมาได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ปลุกกำลังใจให้ทีมได้เป็นอย่างดี แม้ในบอลถ้วยอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะมีสะดุดแต่บุกมาเจอหมาป่าคราวนี้ คิดว่าจะเรียกสติกลับคืนมาไหว และเอาจริง ๆ คือต้องกลับมาให้ได้มากกว่าด้วยซ้ำเพราะหากปล่อยให้เป๋และเหวอไปอีกรอบหลังจากที่เพิ่งกลับมาได้ตั้งสติเป็น คราวนี้ก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะเละไปไกลนานแค่ไหนในรอบที่ สอง นี้ ในเกมนี้กลายเป็นว่าต้องมาดูความนิ่งของทั้งสองทีม ว่าใครจะมีสมาธิที่ดีมากกว่ากัน Head to Head สิบหก ครั้งที่ทั้งคู่เคยลงมาเจอกันมาก่อนหน้านี้ ก็ดูทรงแล้วใกล้เคียงกันสุดๆแฮมตันวันเดอเรอร์สเอาชนะไปได้ สอง ครั้ง เสมอ สิบ และแพ้ให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป สี่ ครั้ง ยังไม่หนีกันเท่าไหร่วัดวาแล้วพอฟัดกันได้อย่างสนุกอยู่สำหรับคู่นี้ ในปีนี้เจอกันมาแล้วหนึ่งรอบนิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สไปได้แบบฉิวเฉียดจบลงด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งแม้ว่านิวคาสเซิลจะดูหลอกกว่า แต่ก็มองว่างานนี้ไม่น่าง่าย เจอกันทีไรชนะได้ไม่เคยขาดกันสักกะทีช่วงหลังวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สก็เลยถูกมองว่าพอมีหวังมีลุ้น พอจะสามารถกำหมัดและยิ้มที่มุมปากอยู่ได้บ้างเหมือนกันในนัดนี้เวียงสีตีค่าออกมาแล้ว ผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลดูจะมีผลงานที่น่าไว้วางใจได้มากกว่าอยู่ชัดเจน ในขณะที่เจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สผลงานในช่วงนี้ก็ยังไม่นิ่ง ในเกมนี้ความยากความกดดันของทั้งสองทีมน่าจะมีพอๆกัน แต่ก็เชื่อว่าเจ้าบ้านไม่น่าจะเอาชนะเสียนิวไปได้ ดีสุดในนัดนี้ก็น่าจะจบที่ผลเสมอกันไป ในบ้านของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ส